นาสู่ความ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอสู่ช่อง Puifaii day กันนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเขียนและสติกเกอร์ของใหม่ๆนะคะแต่ว่าเป็นบรรยากาศของเราซึ่งจะซื้อที่ร้าน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวในโอกาสครบรอบสิบสี่ปีวันสถาปนากรมหม่อนไหมว่ากรมหม่อนไหมเป็นหน่วยงานที่สำคัญที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ดีไอ วาย ร้านฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตก็จะเป็น สติกเกอร์และสติกเกอร์ตกแต่งประมาณนี้ใช่ไหมก็คือว่าปากกาเราไปใช้ กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะซึ่งที่สำคัญบอกว่าประทับใจอย่างไรบ้างนะนะคะนอกจากนี้ซึ่งจะบอกว่าเราจะเป็นเครื่องเขียนและประ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีพระราชปณิธานส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ซึ่งกรมหม่อนไหมถือว่าเป็นต้นน้ำในการพัฒนาผ้าไหมที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ประมาณนี้ก็คือว่าจะประทับใจก็ และสติกเกอร์สรุปว่า
ตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
มันเป็นสร้างความสนุกด้วยว่าที่จริงได้แค่จริงได้เสมอเรื่องเขากับว่า มีความสนุกด้วยว่าซึ่งตั้งใจรู้ฝึกฝนพัฒนา
ภารกิจของกรมหม่อนไหม เราเน้นในเรื่องของต้นน้ำการพัฒนา
ไปดูของใหม่ๆชิ้นใหม่ๆได้อย่างไรไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไหมให้มีคุณภาพ ตลอดว่าตำบลไหมเรา
มาดูสติกเกอร์ลายหมีกันดีกว่านะคะแต่ว่าสติกเกอร์ลายหมีสำคัญซึ่งเราบอกว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ราคาราคาราคาสามสิบเก้าบาทนะคะ ซื้อที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะคะ ไม่รู้เราเรียกเซลโรมินิมินิโซซื้อที่เมื่อวานนะคะ รวมกับวันพ่อแห่งชาติใช่ไหมสติกเกอร์ลอสโซดีของ Toy Story นะคะ ซึ่งของ Toy Story นะคะ ซึ่งเอาไปเอาไปติดเอาไปติดตู้เสื้อผ้าเอาไปติดอะไรที่จริงด้วยนะคะไว้ติด ตู้ ตู้รองเท้าก็ได้ติดของสิ่งต่างๆแต่ตกแต่งให้สวยงามก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวไปเช่นกัน ซึ่งลองจะแกะแล้วนะคะ จะเป็นสติกเกอร์รูปตรงนี้น่าจะเป็นรูปดอกไม้สตรอเบอรี่อันนี้ก็คือตัวอักษรคือลอสโซ อาจจะเป็นลอสโซเป็นรูปหมีใช่ไหมก็คือลักษณะว่าได้อย่างไรจะบ้างด้วยนะคะอันนี้ของอันนี้สติกเกอร์ใหม่ๆ ชิ้นใหม่ๆล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งมีด้านล่างก็มีเทปมีเทปมีปากมีกระดาษกาวกระดาษกระดาษกาวใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่นี่ตรงนี้ตรงนี้ลอสโซใช้มอนกับสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ซึ่งเซบอกว่าชิ้นนี้น่าจะถูกสุดหน่อยหนูชอบมากแล้วโซ่หนูก็ชอบมากเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งจะบอกว่าประทับใจนะที่ด้วย ซึ่งมาดูปากกาเมจิกก็คือปากกาเมจิกคือของ ดี ไอ วาย ซื้อวันนี้นะคะ ดี ไอ วาย ซื้อวันนี้ค่ะ ทุกอย่างละชิ้นละยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็ได้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูสีเขียว สีม่วงสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีส้มก็ได้นะคะ ซึ่งจะว่าหก ซี วี หกด้ามด้วยนะคะไว้ใส่ตรงนี้นะคะ ตกแต่งแล้วก็สวยงามและซื้อมาใหม่แล้วของชิ้นใหม่นะคะ ที่สำคัญบอกว่าซึ่งของวันนี้นะคะ ประทับใจและที่จะให้รู้ว่ามันจะเป็นประทับจริงด้วย และจะบอกว่าและลองแกะจะแกะตัวอย่างไรบ้างอย่างดีที่สุดด้วย ซึ่งมาดูสีม่วงกันดีกว่านะคะปากกาชีสีม่วงก็คือมีตรงนี้ใช่ไหมมีมีด้ามนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะส่วนว่าลักษณะลองแกะเลยแล้วก็ ลองดูก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเป็นข้างในนี่เป็นอย่างเงี้ยแหละก็ปากกาอย่างนี้ก็ได้อยู่พุด้วยเนาะซึ่งจะบอกว่าปากกานี้ก็คือต้องใส่ซอลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าลองใส่ปากกา นี้ปุ๊บก็เสร็จปุ๊บปั๊บแล้วก็ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่เลยใช่ไหมใช่ไม่ซีเรียสเลยเท่าไหร่แล้วก็สำคัญบอกว่าที่สุดนี่ก็คือว่าทั้งสองด้ามด้วยเราจะว่าไม่ใช่กระดาษก็ได้เช่นกัน ซึ่งมาดูปากกาสีสีฟ้ากันดีกว่าปากกาสีฟ้าเราจะว่าไม่ใช่ว่าเขียนวัดเร่ได้ด้วยนะคะ ก็ลองแกะลองเปิดซิเปิดยากคนนี้เปิดยากนะคะ แต่ว่าลองดูสีฟ้าสีเงินแล้วก็สมควรเนาะ ว่าประทับใจและที่จะเปิดยากเนาะวันนี้เปิดยากมากนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็คือถ้าว่าเป็นอย่างไร ลองแกะดูสิ ว่า น่าจะเปิดง่ายๆหรอกเนาะ ถ้าเปิดง่ายๆ อันนี้ไม่ต้องเปิดดีกว่า ถ้าจะบอกว่าเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามีอยู่นี้ แล้วก็แปลว่าอย่างไร ถ้าทราบเหมือนกันว่าอาจจะเปิดยากพอสมควรเลย ซึ่งมาดูปากกาสีเหลืองกันดีกว่า ปากกาสีเหลืองเราจะเปิดง่ายไหม วันนี้มันยาก เปิดยากพอสมควรแล้วเปิดยากมากนะคะ จะว่าไม่ใช่ว่าเขียนวัดเล่นก็ได้นะคะแต่ว่าเปิดแล้วดีด้วยนะคะ จะบอกว่าประทับใจและก็แต่ว่า อันนี้อันนี้อันนี้สีม่วงก็เปิดง่ายที่สุดแล้ว อันนี้สีเหลือง มันจะเป็นสีฟ้าเปิดยากนะคะ ส่วนสีเหลืองก็เปิดยากที่สุดแล้วนะคะแต่ว่า ประทับใจและทราบเหมือนกันด้วยว่าทำการร่วมกันด้วย และซึ่งจะบอกว่ามีอย่างใกล้ชิดกับต่อกันด้วยว่าเสมอเรื่องไม่ใช่ประกาศนี้ท่านนี้มากที่สุดด้วยนะคะ ที่ยังไม่เคยใช้แต่ใช้ครั้งแรกที่สุดด้วย ซึ่งแต่ว่าให้สับดิชิกัน ซึ่งมาดูสติกเกอร์ตรงนี้กันดีกว่านะคะ จะเป็นรูป ก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้โหสวยมากนะคะ จะเป็นโลโลโซ่ใส่คัดปุ่มดอกไม้ใช่ไหมอาจจะว่ารูปแบบของต่างๆมีสิ่งของใหม่หมดเลยใช่ไหมนะคะทุกคน ซึ่งบอกว่าสิ่งของใหม่หมดเลยแต่ว่าที่ได้จุดด้วยไม่ได้เล่นๆนั้นแหละ ซึ่งปากกานี้ก็ใหม่เหมือนกันซื้อเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อวันนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเป็นอย่างไรดูบรรยากาศของเราอีกแล้ว แต่ว่าบที่นั้นด้วยว่าอาจจะเป็นสร้างของเราด้วยได้ที่จริงที่สุด
นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินชุมชนแบบองค์รวม
แต่เป็นอย่างไร ชัดเจนซึ่งมาดูของ Toy Story กันดีกว่าจะเป็นรูปร่าง Toy Story ใช่ไหม
ภายใต้ ชื่อ ออมสินร่วมใจภาคพื้นบ้าน
รู้สึกลักษณะเนี้ย Toy Story สร้างมาขึ้นแล้ว
ระยะที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
Toy Story น่ารักมากนะคะแต่ว่า
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ลองดูประทับใจและ
สำหรับโครงการด้าน
คือ ไม่ได้ว่า
ของโครงการได้แก่
ก็จะเป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมเออแต่ว่าปากกาสีก็คือปากกาสีจะว่า
การส่งเสริมสร้างรายได้ให้เพิ่มแก่ครัวเรือน โดยการก่อสร้างโรงแปรรูปผลผลิตกาแฟ
นี่ขอไว้ไว้ไว้เขียนตกแต่งไว้เขียนข้อความก็ได้นะคะแต่ว่า
โครงการร่วมกันของธนาคารออมสินหลัก
ลองดูลองใช้แบบไหนนะคะลักษณะของของทั้งหมดชิ้นทั้งหมดด้วยนะคะ
และฟาร์ม ขยายระบบการชลประทาน
จะว่าไม่ซีเรียสจะไม่ซีเรียสก็ได้นะคะทุกคน
และ เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่อไป
ซึ่งจะทราบเหมือนกันว่า
จะสามารถใช้บริการ
รู้สึกตื่นเต้นไหม
รูป
ตื่นเต้นพอสมควรแล้วจะเป็นอย่างไร ซึ่งมาดูของทั้งหมดลงคลิปกันใช่ไหมก็คือว่าที่เราถ่ายที่เราถ่ายวันพรุ่งนี้นะคะลองถ่ายเครื่องประดับเพชรกันละกันนะคะแต่ว่าลองทราบดูถ่ายพวกนี้ให้ให้หมดก่อนเลย ซึ่งประทับใจว่าโอ้โหตกแต่งสวยมากนะคะแต่ว่าประทับใจและสุดๆด้วยนะคะ จะเป็นที่สติกเกอร์ ด้วยว่าตกแต่งสวยก็จะเป็นว่าอาจจะเป็นที่ปากกาสีไหนอันไหนบ้างที่สุดสวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ
วากับตำแหน่ง
รู้สึกเหมือนกันเลยใช่ไหมรู้สึกว่าใช่จะว่าตกใจไหมน่าจะตกใจพอสมควรแล้วที่หน้าที่มากขึ้น
ที่จะ
ซึ่งปิดท้ายก็ด้วยค่ะลองดูซองกันดีกว่านะคะ จะเป็นซองไหนก็คือมินิโซใช่ไหมมินิโซของ Disney Toy Story Disney Toy Story ทราบจะบอกว่าในของว่ารวมกับสติกเกอร์ใช่ไหมมันจะว่ารวมตรงนี้เลย ซึ่งลักษณะว่า หน้าตาก็ดี หน้าก็สวยก็หมดเลยเนี่ย ว่ารวมของทั้งหมดซึ่งทั้งหมดเลยนะคะว่ามีลายแบบกีแบบอะไรก็ได้ลายสีสีใสก็ได้นะคะซึ่งว่าซึ่งน่าจะเป็นสวยหล่อมากนะคะโอ้โหไม่ต้องตกใจก็ได้นะคะ ซึ่งปิดท้ายก็ด้วยว่าที่นะคะที่ด้วยขอบคุณค่ะ
โปรการ์ดของ แอล พี จีทัวร์
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับ
อลาบามาสหรัฐอเมริกา โปรไมล์เปรมศักดิ์อินกลับเพื่อนร่วมโปรการ์ดของแอล
เครื่องเขียนและสติกเกอร์ของชิ้นใหม่ๆล่าสุดนะคะแต่ว่า
พี จี เอทัวร์ จบรอบ ห้าทำสกอร์สองอันเดอร์พาร์จากสี่เบอร์ดี้สองโบกี้
มาเป็นซื้อของเมื่อวานและซื้อของวันนี้นะคะซึ่งจะบอกว่าประทับใจดีที่สุดก็คือใน
สกอร์รวมเป็นแปดอันเดอร์พาร์อยู่ในอันดับ สี่สิบสามร่วม
ในประเทศไทยดังที่สุดเลยนะคะจะว่าประทับใจดูแลตัวเองจะเป็น
ส่วนผู้นำเป็นอีโซยุนจากเกาหลีใต้ ทำการจบรอบห้าที่เก้าอันเดอร์พาร์ผู้นำอยู่ที่สกอร์รวม
พวกสติกเกอร์ลอโซ่นะจะเป็นน่ารักนะคะจะเป็นปากกาทั้งสามสีกันเลยนะวะแล้วซึ่ง
ยี่สิบเจ็ดอันเดอร์พาร์ ส่วนโรบินชอยผู้นำรอบสี่จากออสเตรเลีย
จะแบ่งไปแล้วที่เราแบ่งแล้วนะคะจะว่าเป็นเด็กดีที่สุดเลยค่ะ
รอบนี้ทำเพิ่มสี่อันเดอร์พาร์ตกลง
สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่อง
ศึกเทเบิลเทนนิสเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย
Puifaii day ค่ะทุกคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ
ที่เวสเกตฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตจังหวัดนนทบุรี
ให้กำลังใจช่องเรานะคะ
รอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวทั่วไป
อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
เป็นการดวลกันของสองมือตบทีมชาติไทยชุดซีเกมล่าสุดที่กัมพูชา
ลงคลิปทุกวันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะซึ่งจะบอกว่า
สรายุทธตันเจริญมือหนึ่งจากสโมสรเทเบิลเทนนิสตำรวจดวลกับภาคภูมิสงวนศิลป์มือสองของรายการ
ประทับใจทราบเหมือนกันว่า รู้สึกตื่นเต้นไหม น่าจะตื่นเต้นเนาะถ้าบอกว่าลักษณะเนี้ยก็คือจริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นที่ทราบเหมือนกันด้วยที่จริง
ปรากฏว่าภาคภูมิเป็นฝ่ายตบชนะไป สี่ต่อหนึ่งเกมตัวแทนประเทศไทยไปครอง ขณะที่หญิงเดี่ยวทั่วไปอรวรรณภาระนันท์ทีมชาติไทยมือหนึ่งของรายการจากกองทัพบกดีกรีเหรียญทองหญิงคู่และทีมหญิงซีเกมล่าสุดตบเอาชนะจันทนาคำวงอดีตทีมชาติ
และใช้คิดว่าจะเป็น สติกเกอร์ลอโซ่จะเป็นปากกาสีสีสีม่วงก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย